Check one two ทดสอบ 1 2 3 4 5 Check one two ทดสอบ 1 2 3 4 5 ทดสอบ 1 2 3 4 5 ทดสอบ ทดสอบ สวัสดีครับมาพบกับผมในช่องซ่อมจนพัง หลักๆ ช่องผมก็จะเกี่ยวกับการซ่อมปรินเตอร์และคอมพิวเตอร์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาดูคลิปผมหรือแก้ไขอาการต่างๆนะครับผมแนะนำให้ดูคลิปให้จบก่อนเพื่อเป็นการแม่นยำไม่ผิดพลาดไม่มีปัญหาทีหลังนะครับผมสำหรับวันนี้จะมาแก้ไขอาการอะไรก็มาติดตามชมนะครับผม ครับผมวันนี้มาแก้อาการไฟกระพริบสลับไปมา 5 ครั้ง 10 ครั้ง 14 ครั้ง 15 ครั้งของ Canon IX6560 IX6770 ตระกูลปริ้นกระดาษ A3 นะครับผม และก็ Canon IP2770 MP237 และตระกูลที่ไม่มีจอมอนิเตอร์นะครับผม โดยแสดงผลไฟกระพริบสลับไปมานะครับผม เคสนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น Canon IX6770 นะครับผม นี่นะครับผมไฟกระพริบสลับไปมาตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่นะครับผมเคสนี้ก็ไฟกระพริบ 10 ครั้งนะครับผมสลับไปมานะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมให้เราเปิดปิดเครื่องก่อนนะครับผมเพื่อจะดูว่า เครื่องปริ้นของเราขึ้นโค้ด Error อะไรหรือไฟกระพริบกี่ครั้งนะครับผมจากนั้นก็ให้เราเปิดเครื่องนะครับผม จากนั้นก็ให้เราสังเกตนะครับผมว่าเครื่องปริ้นเราขึ้นโค้ด Error อะไรนะครับผมหรือไฟกระพริบกี่ครั้งนะครับผมซึ่งเคสนี้นะครับผมก็ไฟกระพริบ 10 ครั้งสลับไปมานะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับผมประมาณนี้นะครับผมซึ่งไฟกระพริบสลับไปมานะครับผม5ครั้ง10ครั้ง14ครั้ง15ครั้งนะครับผมก็จะแก้เหมือนกันหมดนะครับผม จากนั้นนะครับผมเรามาทำความรู้จักกับโค้ด Error ไฟกระพริบต่างๆนะครับผมไฟกระพริบ 5 ครั้งนะครับผมก็คือเครื่องไม่เห็นตลับหมึกหรือตลับหมึกเสียนะครับผมวิธีแก้ก็คือให้เราเอาตลับหมึกออกมานะครับผมมาเช็คดูว่าตลับหมึกเราสกปรกหรือเปล่านะครับผมถ้าสมมติว่าสกปรกให้เรานำน้ำยาเช็ดกระจกนะครับผมแล้วก็กระดาษทิชชู่นะครับผม เช็ดทำความสะอาดนะครับผม นี่นะครับผมถ้าเป็นชุดหัวพิมพ์นะครับผมของตระกูล IX6770 หรือ IX6560 นะครับผมชุดหัวพิมพ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมให้เราแกะเอาชุดนี้ออกมานะครับผม แล้วนำน้ำยาเช็ดกระจกนะครับผมแล้วก็กระดาษทิชชู่นะครับผม เช็ดทำความสะอาดตรงหน้าแผ่นนะครับผมนี้นะครับผมแผ่นทองแดงตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเป็น เครื่องปริ้นรุ่นปกติเป็นของ IP2770 หรือว่าของ MP237 นะครับผมตลับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็คือให้เราเช็ดทำความสะอาดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผม จากนั้นก็มาดูไฟกระพริบ 10 ครั้ง 14 ครั้ง 15 ครั้งนะครับผมก็คือ เหมือนเดิมนะครับผมเครื่องไม่เห็นตลับหมึกหรือตลับหมึกเสียนะครับผมในกรณีที่เป็นเครื่องปริ้น แบบกระดาษ A3 นะครับผมจะเป็นชุดหัวพิมพ์นะครับผมชุดหัวพิมพ์อาจจะเสียนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้เราเปิดฝา ตรงนี้ขึ้นนะครับผมเปิดฝาหน้าเครื่องขึ้นนะครับผมเพื่อจะเช็คดูว่า ตัวชุดรางหัวพิมพ์สกปรกหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับผม ชุดตรงนี้นะครับผมจากนั้นให้เราถอดตลับออกมานะครับผม นี่นะครับผมตระกูลของกระดาษ A3 นะครับผมมันจะมีตลับแล้วก็ชุดหัวพิมพ์นะครับผม นี่นะครับผมให้เราถอดออกมาก่อนจากนั้นก็เอาชุดหัวพิมพ์ออกมานะครับผม นี่นะครับผมคือชุดหัวพิมพ์ด้านในนะครับผมจากนั้นก็ทำความสะอาดนะครับผมชุดนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมนำ น้ำยาเช็ดกระจกนะครับผมแล้วก็กระดาษทิชชู่นะครับผมเช็ดทำความสะอาดชุดหัวพิมพ์นะครับผม นี่นะครับผมเช็ดตรงนี้นะครับผม จากนั้นก็นำชุดหัวพิมพ์เข้าไปนะครับผมแล้วก็ตามด้วยตลับนะครับ สีแดงนะครับผม สีดำนะครับ สีเหลือง แล้วก็สีดำตลับใหญ่ แล้วก็ สีน้ำเงินนะครับผม จากนั้นก็ปิดฝาตรงนี้นะครับผมเพื่อจะดูว่า มันยังขึ้น error เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือไฟกระพริบ10 ครั้งหรือเปล่านะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาตลับเข้าไปแล้วมันยังกระพริบอีกให้เราปิดเครื่องก่อนนะครับผม แล้วก็เปิดใหม่อีกรอบนึงนะครับผม ไฟยังขึ้นกระพริบอยู่นะครับผม ให้เรานับดูก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่นะครับผมกระพริบเหมือนเดิมนะครับผม แสดงว่าชุดหัวพิมพ์ด้านในนะครับผมน่าจะเสียนะครับผม ซึ่งในเคสนี้นะครับผมมีชุดหัวพิมพ์นะครับผมสำรองนะครับผมเพื่อจะเอามาลองดูว่าใส่เข้าไปแล้วจะกระพริบ10 ครั้งหรือเปล่านะครับผมถ้าสมมติว่าเราใส่เข้าไปแล้วกระพริบ10 ครั้งแสดงว่าอาการนี้ไม่ได้เป็นที่ชุดหัวพิมพ์นะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าใส่เข้าไปแล้วมันหายนะครับผมก็แสดงว่าชุดหัวพิมพ์ตัวด้านในเครื่องเสียนะครับผม นี่นะครับผมก็คือชุดที่ผมมีสำรองอยู่นะครับผม จากนั้นก็ปิดฝาครอบนะครับผม จากนั้นก็ให้เราเปิดปิดเครื่องใหม่ จากนั้นนะครับผมก็เครื่องก็จะขึ้นไฟกระพริบนะครับผม 16 ครั้งนะครับผม ซึ่งไฟกระพริบ 16 ครั้งนะครับผมให้เรากดปุ่ม Stop Exit ค้างไว้นะครับผมประมาณ 5-10 วินาทีนะครับผม ซึ่งโค้ดนี้นะครับผมก็คือมันจะให้เรายืนยันตลับหมึกนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 นะครับผม จากนั้นให้เรากดปุ่ม Stop Exit ค้างไว้นะครับผม แล้วก็ปล่อยนะครับผม รอสักครู่ครับ หายแล้วนะครับผมจากนั้นก็ให้เราทำการ print test นะครับผมโดยกดปุ่ม Stop Exit ค้างไว้ให้ไฟกระพริบตรงนี้นะครับผม2ครั้งนะครับผม 1 2 แล้วครับผม จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับผม นี่นะครับผมคือกระดาษที่ print test ออกมานะครับผมก็เป็นกระดาษเปล่านะครับผม ก็สรุปได้ว่านะครับผมชุดหัวพิมพ์นะครับผมในตัวเครื่องนะครับผมที่ผมเปลี่ยนออกมานะครับผมเสียนะครับผมตัวนี้นะครับผมต้องได้เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผมแก้ไม่หายนะครับผมส่วนชุดหัวพิมพ์ที่ผมเอา ลองมา print test นะครับผมก็คือเป็นชุดหัวพิมพ์ที่ใกล้จะเสียแล้วแต่สามารถเอามา test ได้นะครับผมเอามา test ดูได้นะครับผมว่า เครื่องจะไม่ขึ้นไฟกระพริบ 5 ครั้ง 10 ครั้ง 14 ครั้ง 15 ครั้งนะครับผมก็คือชุดหัวพิมพ์ใกล้จะเสียแล้วแต่สามารถเอามา test ได้นะครับผม ส่วน ที่สีไม่ออกนี้นะครับผมก็คือ ชุดนี้มันใกล้จะเสียแล้วนะครับผม ก็คือสีขาดหายสีดำไม่ออกสีเพี้ยนนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมในการแก้อาการไฟกระพริบ 5 ครั้ง 10 ครั้ง 14 ครั้ง 15 ครั้งของ Canon นะครับผมตระกูล IX6560 IX6770 นะครับผมหรือเป็นตระกูล IP2770 MP237 ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม
และสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาพูดคุยและรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับผม หรือจะติดตามทาง Facebook ซ่อมจนพังและแฟนเพจ Facebook ซ่อมจนพัง ถ้ากดแล้วก็ขอขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ